แบบนี้เลย
แบบไหนเอาดีๆแอ๊ก
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอเฮีย duel หรือ อ่ะโอเคโอเคก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ก่อนนอนแล้วกันไอ้เฮีย
ว่าฆ่ากันตายเฮียดูทรง
<laughs> มึงปล่อยหาพ่อมึงเหรอ อุ้ยมาแล้วมาแล้วไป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 เลยไปเลย
พี่เอกโคตรเหี้ยเลย
เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วสี่คนสี่คน
อ้าว
ช่วยเร็ว ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงหาเป็นเหรียญอันแรกดิเหี้ย เอา
เออ แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรมันไม่ขึ้นวะไอ้สัส
เออช่วยดีๆดิทำไมมันไม่ขึ้นวะ
เนี่ยขวาขวาด้านขวามันเนินมันสูงเกิน
อ๋อ
อืม แอครับแอครับ
เรียกกูหยุดกูหยุดเอง
เย้
ตาย
เย้
เออ
เออเออเออ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์
ไม่ใช่หรอกดไงอ๋อคอนโดกดคอนโด
เออ
เฮ้ย
เออ
reset
ไป reset อีก
reset บอล
เออ
เย้
ไปไปไป ไป
บอลอย่างบอลหินอย่างปิงไงสัตว์กูเห็นแม่งวัดเลย
เออ
เอ้ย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 ใครทำอะไร
เอ้ ย
เอ้ยตบขาคนพ่อคนแม่เอ้ย
โอ้ยโอ้ย้
ได
เหี้ยไม่เลย
วันนี้โหไปด่านนู้นเลย
โอ้ย เหี้ย ขึ้นขึ้นขึ้น ตบพ่อตบแม่มึงเป็นเหี้ยวะ
เอ้ยเอ้
อุ้ย เย้ชิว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 
ยเย็ดเออโอ้
โอ้ย
ยกูละ
เฮ้ยหินไปไหนแล้ววะหินไปอุ้ยเย้เอ้ยมาเก็บเหรียญเก็บเหรียญเหรียญฟรีเหรียญฟรี
กูแล้ว
เหรียญฟรีเหรียญฟรี
โ
อ้าวยังระเบิดมันไกลไอ้แอลไปไหนวะ
อ้ ยโอ้ย
โอ้ ยโอ้ย
แค่ป้ายมันยังเอาไม่ได้
ดัน ชอบเพียเกอร์เอ้ยเย็ดเย็ดเย็ด super power super power
โอ้ไปมึงอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาหายที่ไหนไปไหนอะ
ดูความเร็วบอลดูความเร็วบอลบอล
มันกลายเป็นดวงจันทร์เลยไอ้เหี้ย มันกลาย
โอ้ยนะ
มันเป็นไงวะได้อัดไหมวะมันเด้งไหม
กูอัดไว้อยู่
อัดไหมวะ
เออมันเดินเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ
มันกลายเป็นดวงจันทร์เลย
กูไม่เป็นบ้าไอ้เหี้ย
โอ้ ย เฮ้ย
ดวงจันทร์
โอ้ย
ไอ้เหี้ยดวงจันทร์ดวงใหม่ไอ้เหี้ยเอาดิเซนทาเวลไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูน้ำตาไหลอ่ะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ยมันขึ้นไม่หยุดเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยพวกเราโคตรเก่งอ่ะเราไป7,800
มันไป มัน
1,900
โอ้ยมัน
มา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 ทุกคนครั้งนี้สามัคคีครั้งนี้ไม่มีโทร
ไม่จริงอ่ะ
ไม่มีโยนเกม
เอา
มามามา
มา
เอาก็เล่นจะขึ้นสัก
มามาเนี่ย
แล้วมัน
10,000วะ แล้วก็แบบแคปไว้แคปเราส่งอะไรแบบเนี้ย
เอาให้มันขึ้นสักหมื่นวะ
แล้วแคปไปลงกลุ่มไอ้เหี้ยแบบ
เออ
มึงทำแบบนี้ได้เปล่าไอ้เหี้ย
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
กูยังเป็น กูยังเป็นบ้าจริงแต่กูเห็นบอลแม่งลอยขึ้นไปไอ้สัตว์กูแบบมันตอนแรกก็แบบ
กูหลุดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออเหี้ยเดี๋ยวมันก็คิดว่าแบบเดี๋ยวมันก็คงตกลงมามั้งแบบมันค่อยๆช้าลงไอ้เหี้ย แม่งขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้มันยังขึ้นมาอยู่อีกไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำอ่ะ
แม่งยิ่งขึ้นยิ่งเร็วอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้
เออ
เอ้ยไอ้โคตร super power อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ต้องมีแล้วพวกกูอ่ะไม่ต้องเอ้ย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 เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
เออ เออ
ระวังเดี๋ยวบอลบินอีกนะไอ้สัส เออ
เฮ้ย ไปไปไป
เอ้ ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป
ไอ้เกลือมันเป็นเหี้ย ไปไปไป
เอ้ยดันดันตรงกลางเอ้า
ไม่ต้อง
ไม่เราต้องไปขอบอ่ะเราต้องไปขอบ
ขยับหน่อยเน่นขยับหน่อยนะครับเอ้ยมาไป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 ปึ๊บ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 โอ้ยกูไปโอ้ยฝากบอลด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเปียระวังอย่าให้บอลถ้ามันเป็นเดินเดินไปทางนั้นอยู่อ่ะ เอ้ยอีกนิดนึงดันอีกนิดนึงไหมอีกนิดนึงไหม
นี่ให้มันชนให้มันชนเออ
โอเคปอด เฮ้ย เออมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยวู้ ดันได้หน่อยดันได้หน่อยกูดันกูมีแต่พลังดูดอ่ะกูไม่มีพลังดันอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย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  ไอชิน
กูรับไม่อยู่
ละแม่ นิดนึงพวกมึงนิดนึง
ก็กัดฟีเธออะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ ย เฮ้ย กัด
เฮ้ย
กูอยากฆ่าตัวตายว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้แอ๊ก ปืด โอเคบล็อกใหญ่
โอ้ย
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮีย เฮ้ย
ทุกอย่างมันกำลังพัง
เฮียละ เฮ้ยกูห้ามไม่อยู่
เฮ้ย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 
เอ้า ว่าแล้วไอ้แอมแตกทีไรชิบหายทุกที
แต่มึงนี่แหละมึงนี่แหละ
มึงอะ
กูเองอุ้ย
เอ้ยเอ้า
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กู
เฮ้ยบอลมันไม่หยุดบอลมัน
ครับกูครับ
เอ้ยเอ้ย
ไม่หยุด
เกวงเก
โอ้
เฮ้ย
วง เกวงเกวง
อุ้ยอุ้ยขวาขวาขวา
กูเองกูเองกูเอง
โอ้ยกูโคตรเลยว่ะโอ้โห นี่เกลือหยอกชิบหายเลยเหรอ
ทำไมลูกบอลมันลงแบบไม่มีความแบบเป็นกับฟิสิกส์เลยอะ ไม่ทำลายกฎฟิสิกส์ใช่ปะเฮ้ยกู
เย้งง
กูรอคุมซ้ายกูรอคุมซ้าย เอ้า
กูรอคุมด้านหน้าดีกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เหี้ยเอ้ย ไม่เอาแล้วเหรียญอ่ะเฮ้ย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 
กูดึงไว้อยู่กูดึงไว้อยู่กูดึงไว้อยู่กูคือไอ้จริงคือพลังกูคือมันคือการดึงจริงนะเว้ย
ก็เป็นไงบ้างเกอร์
กูดึงลูกบอลไว้ได้อะ
คุณเป็นไงบ้าง
มึงคอยดึงไว้มึงคอยดึงไว้
เก็บเหรียญนี่เนี่ย
สงบ
เฮ้ยซับเวย์ปะ
ไอ้พวกเหี้ยนั่นสบายแล้วไอ้สัตว์
นั่นนั่นนั่นสัตว์ กูร่วมแบบเลยแอค
ได้มาได้มา
เฮีย
ป่ะเฮ้ยเราถ่วงแล้วเว้ยไปกันดีกว่า ง่ายเลยทีเนี้ย
เฮ้ย คือกูหันไปหาแอคอะแอคมันกำลังพูดแล้วกูแบบไอ้คิวไอ้เหี้ย ไอ้นี่กลับมาอีกแล้ว
ไม่มีกูไงสัตว์ไม่มีกูไงเฮีย
กูรีกะ
ไปมาเดี๋ยวกูช่วยต้าไหมไม่ให้มันเร็วเกิน
เฮ้ยกำจัดจุดอ่ะเฮ้ย
ชิ้นชิ้น
โอ้ย
ไอ้ชินมึง
ไม่เกี่ยวกับกูเลยตบกับมึงอยู่เนี่ยเอ้ย
น่ะพอจะเอาดีๆก็แบบตบ
อ่ะเนี่ยพอเราดีก็เนี่ยตอบแบบเนี้ย
ไอ้เบี่ยงขวาเบี่ยงซ้ายโอ๊ย
เออนั่นแหละเพลงแล้วมันจบ
เนี่ย
เฮ้ย ไอ้
มันสปอนได้ทุกเมื่อไอ้เหี้ยมึงไม่เข้าใจอ่ะมันตบกูกี่ครั้งมันก็สปอนที่เดิม
แล้วหินนะ แล้วหินนะ คิดถูกดิแม่เย็ด มา อยากไปเที่ยวทะเลเหรอวะ อยากไปเที่ยวทะเลเหรอ แอค
อยากไปเที่ยวทะเลปะ ว่าไหม พอแล้วไอ้เหี้ยจะไปนอนแล้วพอเลยปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตี 3แล้วไอ้เหี้ย สรุปเนี่ยอยากไปเที่ยวทะเลไปชิน
ทะเลพอ
เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ทะเลแล้วมีแต่ทรายอ่ะ
ทะเลทราย